มอก นี่ท่านอนหนูเหรอลูก จะหลับไปยัง ดูหน้าสิ และดูหุ่นหนูนี่ อือหือ อย่างเงี้ย เขาเรียกแมวหรือหมูลูก ไหน แมวหรือหมูคะ จะหลับแล้ว ทำหน้าพิมพ์เพลา ลูกหมูมอก มอกกี้ เนี่ยเหรอตัวน้อยที่เลี้ยงกันมาเนี่ย ฮะ หุ่นอย่างนี้ ดูพุง หวายนมก็ไม่มี ว้าย ไอหมูไร้นม นอนกระดิกหาง กุ๊กกิ๊ก กุ๊กกิ๊ก แล้วยังไง ว้าย โดนไอ้แม่เปาแย่งที่นอน ว้าย แล้วนอนท่าอะไรของเราเนี่ย นอนท่าเนี้ยอะ จะหลับแล้วเหรอ จะหลับแล้วเหรอ จะหลับแล้ว อย่ากวนหนู หนูจะหลับแล้ว อย่ากวนหนูนะแม่ หลับ หลับดิ หลับ แม่ปิดไฟให้หนูหน่อย โอ้ทำตาหวานฉ่ำ แม่ปิดไฟให้หนูหน่อย หนูจะหลับแล้ว แมวอ้วนเอ้ย ลูกหมู